HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับอาจารย์มุก
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อม
สวัสดีค่ะ ว้าย เดือนนี้นะคะอาจารย์มุก ดาวศุกร์ย้ายอีกแล้ว
ดาวศุกร์ย้ายตลอดเวลาแต่ครั้งนี้ดาวศุกร์ไม่วิปริตอ่า
อ่า ต้องเฮกัน
ใช่ค่ะมันเป็นคุณกับทุกๆลัคนาราศีเลยซึ่งเดี๋ยวครั้งเนี้ยเราจะมาดูกันว่าดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ดาวศุกร์ย้ายแบบดีๆสวยๆเนี่ยเป็นคุณยังไงในแต่ละลัคนาเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและการเงิน
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
ลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมชาวกุมภ์ทั้งหลายนะคะแล้วก็สวัสดีชามพลอยด้วย
สวัสดีค่ะอาจารย์มุก ทำไมวันนี้สดใสวิ้งวังวิ้งวังขนาดนี้คะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเราต้อนรับมฤตยูย้ายนะคะอย่างที่บอกเลยมฤตยูย้ายเจ็ดเดือนเจ็ดตอนที่เจ็ดเดือนเจ็ดเราก็เน้นสีเขียวกันไปนะคะแต่ว่าสิงหานี้นะคะเราต้องเน้น colorful
Colorful
full color เลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเล็บนะไม่ว่าจะชุดไม่ว่าจะอะไรเพราะดาวศุกร์หมายถึงเรื่องของการแต่งตัวการแต่งหน้าการทาเล็บด้วย
อ่า ค่ะ
แต่เราเน้น colorful เพราะว่ามฤตยูเขาไม่ชอบสีเข้มๆสีดำสีมืดๆทะมึนทึนทึบเออดังนั้นเนี่ยใครสนใจชุดสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมีท้ายรายการว่าให้คุณไปลองชุดได้ที่ไหน
อืม ค่ะ
นะแต่ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าว่างๆคุณดูคลิปเราไปแล้วเห็นว่าแบบสวยจังเลยเราสองคนสวยจังเลยกดลิงก์ไปได้เลยช้อปปิ้งก่อนนะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เราต้องขอเข้าเรื่องดาวศุกร์
ค่ะ
เพราะดาวศุกร์เดินดีเดินดีคือเดินไม่วิปริตนะอันทำไมเราถึงบอกว่าเอ้ยเราเอาดาวศุกร์มาพูดเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและการเงินความรักกับการเงินสำคัญมากสำหรับทุกคนจริงๆ
ค่ะ มาก ค่ะ
ของงานไม่เหนื่อยแต่เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยขอสวยไปก่อนจะได้มีคนเข้ามาเยอะๆ
อืม อื
อ่า
ม
เลือกไม่เลือกไม่สนใจแต่เงินต้องมีเนี่ยดูเด็กสายเข้าเลยเงินมาแหละเงินมาผ้าโหลดอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งนี้ทั้งนั้นดาวศุกร์ของชาวกุมเดินดีไม่ถอยหลังไม่หยุดพักตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยา
อ่า ค่ะ
และเขาเดินเชื่อป่ะเขาเดินไปกี่ภพสี่ภพ
อืม
ของคุณนะชาวกุมเขาเดินมาตั้งแต่พันธุปุตตะอลิปัตตนิ
ค่ะ
แต่ละอันเนี่ยมันมีค่าคุณมากซึ่งดาวศุกร์ของคุณน่ะไม่ได้หมายถึงความรักกับการเงินอย่างเดียวเขาหมายถึงพันธุกับสุภะด้วย
ค่ะ
พันธุกับสุภะหมายถึงอะไรหมายถึงทรัพย์สินหมายถึงความพยายามหมายถึงความสำเร็จหมายถึงบ้านบ้านช่อง รถราที่คุณจะได้ที่คุณจะมี
ค่ะ
นึกออกปะเออมันหมายถึงหลายอย่างมากสำหรับดาวศุกร์แค่ดวงเดียว
อืม
มันบอกได้หลายเรื่อง สำหรับคุณเลยตั้งแต่ตอนที่กรกฎาเนี่ยสิบเก้ามิถุนาถึงสิบสี่กรกฎาเขาไปอยู่ในเรือนพันธุช่วงนั้นเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะแบบแต่งบ้านแต่งรถทำอะไรให้มันแบบมีความคิดสร้างสรรค์จะลงอันนี้มันก็ผ่านมาแล้วเนาะต่อมามันเข้าปุตตะปุตตะได้จุลจักร
ค่ะ อืม ค่ะ
จุลจักรนี่ก็คือแบบตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคมถึงแปดสิงหา
อืม
อันนี้อาจจะได้ติดมาเสี้ยวๆเพราะเดี๋ยวเราจะ on air ช่วงสิงหา
ค่ะ
เนอะช่วงนั้นน่ะเป็นยังไงช่วงนั้นน่ะบริวารบุตรบริวารเลยสำคัญบุตรบริวารมันจะทำเหมือนแบบดีอะ
อืม
ช่วงนั้นดีแต่จะดีได้โดยที่ คุณต้องไปลุยกับเขาคุณต้องพาเขาลุยคุณต้องแบบพยายามร่วมกับเขานึกออกไหม
ค่ะ
เอออันนั้นน่ะคือจะยิ่งดีและยิ่งใครที่พื้นดวงอ่ะอยู่ในจุดที่มีคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุนะ จากจุลจักรเป็นมหาจักร เขาเรียกว่าบุกบ่าฝ่าฟันคิดอะไรแปลกคิดอะไรนอกกรอบแล้วจะยิ่งยิ่งใหญ่
อืม ค่ะ
นะนั่นก็คือเรื่องของบุตรบริวารของคุณต่อมาหลัง หลังช่วงแปดสิงหา
ค่ะ
ยาวไปเลยนะจนถึง วันที่สองกันยาเขาไปเข้าภพอริ
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นแหละเวลามันเข้าภพอริอ่ะแล้วมันดันไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วยที่เป็นเกษตร
อือหือ
นึกออกปะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ในเมื่อพันธุสุภะเข้าอริแล้วดัน ตัวดาวศุกร์กับดาวเสาร์ไปเจอกันอีกศุกร์เสาร์มันเป็นคู่ คู่เฟลเบาๆอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเฟลตรงเนี้ยดาวศุกร์คุณได้เป็นราชาโชคไง ราชาโชคคือโชคของ
ราชา
ใช่เขาบอกแล้วโชคของราชา
อ่า
พอมันไปโลกโชคของราชาเสร็จปุ๊บอริคืออะไรการเดินทางอุปสรรค ใช่
ค่ะ
หรือความเจ็บป่วย
ค่ะ
แบบ เจ็บป่วยแบบติดติดดับดับ on on off off อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น
ออดออดแอดแอดไม่ค่อยสบาย
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป หาสาเหตุไม่ค่อยได้
อืมเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
นึกออกไหม อ่าใช่
<laughs>
<coughs> นะเดี๋ยวต้องเรียกใครที่เป็นยานทิพย์มาดูซะหน่อย
อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยยังไงก็ตามเขาเป็นราชาโชคแต่ว่าในเมื่อเขามาจากพันธุกับสุภะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าพอเข้าอริในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านอาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะช่วงนั้นอาจจะมีเหตุในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมมาจากความอะไรบ้างความไม่พอใจของเราเองค่ะต้องการอยากให้มันสวยกว่านี้ดีกว่านี้ดูดีกว่านี้ ต้องการที่จะให้แบบสะดวกสบายมากกว่านี้
อืม
นึกออกปะมันก็จะ ทำให้เราอ่ะได้ปรับเปลี่ยน นึกออกปะ
ค่ะ
แล้วมันก็อาจจะทำให้เราได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่มันแบบสุขสบายมากกว่าเดิม บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ไปอยู่ที่นู่นที่นั่นที่นี่ชั่วคราว
อืม
แบบนี้
ค่ะ
นึกออกปะ
อืม
เออจะมีเหตุแบบนั้นเกิดขึ้นเนืองๆแต่ก็จะแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยหลัง หลังช่วงสองกันยาก็จะไปเข้าปัตตานีช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ความรักของคุณจะชูชื่น
ซาบซ่าน
ซาบซ่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะปล่อยผ่านให้ผ่านละ
น้ำเดินเลย
เนอะ เออเอออ่า
อ่า
เพราะว่าช่วงต้องบอกงี้ว่าช่วงเอ่อที่ดาวศุกร์อ่ะเขาอยู่อาลีอ่ะบางทีไม่แน่ความรักคุณผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยปล่อยผ่านเท่าไหร่
<laughs> อืม
ผู้ใหญ่อาจจะแบบเอ๊ยยังไงคิดนู่นนี่นั่นเนาะว่าแบบใช่ไม่ใช่
ดูก่อน
ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คุณ อึดอัดนิดนึงนะคะอ่ะทีนี้เรากลับมาดูเจาะลึกช่วงสิงหากันป้าชาม
ค่ะ
ว่าช่วงสิงหามันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับชาวกุม อ่ะเอาเริ่มจากอะไรก่อนดี
การงานการเงินเลยค่ะ
การงานการเงินเลย
น่าเป็นห่วงไหมใช่
การงานเนาะการงานบอกกันตรงๆเลยนะคะว่าการงานเนี่ยเป็นดาวอังคาร
ค่ะ
ดาวอังคารนะถ้าเกิดสมมติว่าช่วงสิงหาเขาจะย้ายมาในภพพันธุตั้งแต่เก้าสิงหา
ค่ะ อืม
เขาได้ตำแหน่งปะและราชาโชคมีมาตรฐานสองอย่างเลย
ค่ะ
ซึ่งอะไรถามว่าประเนี่ยใช่มันแบบไม่ค่อยดีนะมันเหมือนแบบงานงานมันก็แบบไม่ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะบอกงี้ละกันบางคนเป็นถ้าเป็นเมกะโปรเจกต์มาคุณอาจจะได้เสี้ยวหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเอ่องานเป็นแบบหลายๆอย่างหลายๆอย่างคุณก็อาจจะมาได้แค่บางอย่างไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เขาเป็นราชาโชคด้วย มาตรฐานราชาโชคก็คือโชคของ
ราชา
เฮ้ยเก่งมากถูกต้อง เรื่องของราชาเนี่ยนั่นก็คือ ทุกอย่างคุณอาจจะไม่ต้อง work เยอะ เขาจะมาได้อย่างอัตโนมัติ
อืม
นึกออกปะคือเอาง่ายๆคือเหนื่อยน้อยนึกออกปะแต่ได้แน่ๆ แต่ปริมาณ อาจจะไม่จุใจ
อืม
อ่ะเป็นลักษณะนั้นเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเข้าเข้าภพพันธุอ่ะคุณอาจจะได้การทรายสัญญาแน่นอนแต่มันอาจจะไม่จุใจคุณเท่าไหร่นัก
ค่ะ ค่ะ
อืมเนี่ยการงาน เออแต่ถามว่าโอเคไหมได้ชัวร์ไหมชัวร์สบายไหมสบายมันไม่ได้ลำบากที่จะได้มาถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวกุมคะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะอะไรดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ข้างหน้าคุณค่ะนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะ
support
support นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่พร้อมจะ support หรือใครที่บอกว่าเอ๊ะหันไปหันมาไหนผู้ใหญ่ฉันไม่เห็นมีใครมีเงิน เลยหรือขอยากเหลือเกิน
อืม
ข้อแรกต้องเช็คพื้นดวงก่อน แต่ข้อที่สองก็คือบางทีอ่ะ อาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รอบตัวก็ได้ อาจจะเป็นหัวหน้างาน อาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่เขาเป็นเหมือนแบบเจ้าของบริษัท หรือผู้ที่คุณทำงานร่วมด้วย
<laughs> หรือว่าแบบสมมติว่าถ้าเราค้าขายอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
กลุ่มลูกค้าเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ได้เหมือนกัน
อ่า
นะ หรือว่า คนที่เป็น ตำแหน่งใหญ่กว่าเหมือนผู้ใหญ่กว่า แต่ว่า อาจจะอายุแบบไม่ได้ใหญ่กว่าก็เป็นไปได้ เพราะเขาคงแก่เรียนมากกว่า หรือเขามีภูมิ
อืม
ความรู้มากกว่า
ค่ะ
เขาก็จะ support เราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วใครที่ดาวพฤหัสอยู่ด้านหน้าและเป็นเกษตรแบบนี้นะคะ ความรู้ของคุณนะนำพาเงินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกุมจะมีในเรื่องจะใช้สามารถใช้ใช้
อืม
skill ของคุณเนี่ยหาเงินได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นใครที่มันมาสายแบบคือเรียนเฉพาะทางอ่ะ พวกนั้นน่ะเป็นช่วงที่ จะเริ่มหาเงินจากสิ่งที่เราเก่งเฉพาะทางได้ละ
ค่ะ
อืม ส่วนในเรื่องของความรักเนี้ย ความรักบอกไปเยอะละ ต้องระวังในเรื่องของความขัดใจของพ่อแม่หรือแบบผู้หลักผู้ใหญ่เอางี้ละกันนะ แต่ถามว่ามีไหมมี
อืม
นะ โอเค มีความรักคุณไม่ต้องเป็นห่วงมากหนัก มันมีอยู่แล้วรอกันยาลดโลดเลย
ค่ะ
เพราะกันยารับรองว่าปังนะ พอดีว่าดาวเอ่ออาทิตย์อ่ะของคุณอ่ะเป็นดาวแห่งเรื่องของปัตตนิ คือตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาเขาจะเข้ามาเล็งจนถึง สิบเจ็ด กันยาเพราะฉะนั้นเนี่ยความคลี่คลายอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
มันก็จะเริ่มตั้งแต่กลางสิงหาละ
ขี้ข้องเลยไหมจ้า
ขี้คล่องเลย
อ่า
ขี้คล่องเลย ยิ่งใครที่ ตรงนั้นเนี่ยความรักคือตรงนั้นเนี่ยรับรองว่าคล่องมาก
อ่า อ่าโอเค
นะ ไม่ต้องเป็นห่วง โอเค สิบแปด บวกนะคะ คลิปนี้ โอเค ในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ย ก็คือในเมื่อดาวศุกร์มันไม่เข้าอริอ่ะ มันก็ต้องเป็นห่วงในเรื่องของระบบน้ำในร่างกาย ระบบทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องทางเดินปัสสาวะอะไรพวกเนี้ย อันนั้นมีมีผลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นกังวลแทนค่ะ
ค่ะ
นะคะ กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้
อืม
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลรักษากินน้ำเยอะๆนะ
อย่าอั้นปัสสาวะ
แล้วก็ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารทั้งหมดด้วย
ค่ะ
ปากคอกระเพาะไล่ลงมาลำไส้ กินอะไรก็ให้ระมัดระวังค่ะ
ค่ะ
นะ อีกจุดหนึ่งเยอะเลยใช่ปะ คือเรื่องของดาวเสาร์และดาวเกตที่เขาไปอยู่ในภพวินาศ
ค่ะ
ในเรื่องของการปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ากล้ามเนื้อเนี่ย มัดเล็กมัดน้อยมากมาย อันนั้นอ่ะก็จะต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า ของคุณมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเรื้อรัง
อืม
อย่างนี้ละกัน เป็นความเรื้อรัง เพราะฉะนั้น
ต่อเนื่องมา
ต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายว่ายนงว่ายน้ำอะไรเงี้ย
ยืดเส้น
จะดี
อ่า
ยืดเส้นนะ จะดีอ่ะ
ค่ะเสริมให้หน่อยค่ะอาจารย์เสริม
เสริมเนี่ยถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยนะคะ ดาวพฤหัสนำหน้าขณะนี้เนี่ยยังไงก็ตามอ่ะควรที่จะถวายผ้าไตรนะคะผ้าไตรจีวร
ค่ะ
หรือว่าถวายสังฆทาน
อืม
ห้ารูปนะคะ หรือว่ามีการทำบุญนะทำบุญอะไรก็ได้สิบเก้าบาทนะคะในให้ให้บ่อยที่สุด
ค่ะ
ไปแล้วไปหยอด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 เนี่ยให้บ่อยที่สุด หากดาวศุกร์เดินสวยดาวมฤตยูเข้าพันธุแบบนี้นะอ่ะให้คุณแต่งตัว colorful full color อย่างที่บอก
อืม
นะ แล้วก็แต่งตัวบ้างขึ้นมา grooming ใส่น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบดาวศุกร์เด่นๆ รับรองว่าน่าจะทำให้ทุกอย่างอะร้ายกลายเป็นดีมากขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ในส่วนของแหวนที่แนะนำว่าให้ใส่นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นห่วงในเรื่องของเอ่อความรัก
ค่ะ
นะคะ เป็นห่วงในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนิ้วโป้งข้างขวา
ข้างขวา
อืม ก็คือไปหาสีแนวฟ้าฟ้ามาใส่ อ๋อนี่นี่ใช่ใช่ใช่ของเขาเป็นข้างขวา
ข้างขวาเหรอคะ อ๋อโอเค
นี่ อันเนี้ยช่วยเรื่องความรักนะคะ แบบเนี้ย เออ สีฟ้าฟ้ามาใส่นะคะ รับรองว่าจะเสริมเรื่องความรักไปได้ดี หรือว่าคนที่แบบหา partner หุ้นส่วนที่จะสมพงษ์กับเรา
ค่ะ
อืม อันเนี้ยก็จะเหมาะ อ่า แล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อชุดเสื้อผ้าอย่างที่บอก อ่า เสื้อผ้าชุดเนี้ย จริงๆแล้วใครคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บอกแล้วว่ากดลิงก์ช้อปปิ้งได้
ค่ะ
หรือสามารถที่จะไปที่ช็อป
ช็อปแบรนด์ Deck Me นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสองนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของเขานะคะ เป็นงานดีไซน์ออกแบบทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์
เป็นไทยดีไซเนอร์
ใช่ แล้วชุดนี้นะคะ เป็นมุกกระดุมมุกแท้ด้วย
เออ
อืม
ใส่ขึ้นมาก็ดูดีนะคะ
ใช่แน่นอน
ขึ้นกล้อง
ใช่ค่ะ
ขึ้นกล้องอ่า
ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองไปซื้อดู เพราะถ้าเกิดใครที่เรียกว่าสิ้นคิดเลยดีกว่า
อ่า
อย่างเช่น อย่างเช่นตัวจานเป็นต้นนะคะ ก็ซื้อไปเลยค่ะ เพราะขี้เกียจไปเลือกที่อื่นแล้ว
ค่ะ
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องขอให้ชาวกลุ่มโชคดี
ใช่ค่ะ
ดาวศุกร์เดินดีมีมีอะไรดีขึ้นเยอะ
สุดท้ายค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างไปเล
กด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 รัว
ย บาย
บายค่ะ